สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ผมพาเพื่อนมาชมบรรยากาศ ใต้ท้องทะเลกันนะครับ แต่ที่นี่ไม่ใช่ท้องทะเลนะครับเป็นอุโมงค์น้ำจืด จังหวัดศรีสะเกษนะครับเพื่อนๆก็พาเพื่อนๆมาชมปลา น้ำจืดนะครับ ที่ มีหลาย เผ่าพันธุ์นะครับ แต่ที่เพื่อนๆเห็นตรงหน้าคือปลาบึกนะครับปลาบึกยักษ์ ตอนนี้ก็จะอยู่ ในอุโมงค์ปลานะครับ ตัวค่อนข้างจะจะใหญ่มากนะครับตัวนึงก็อยู่ประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบกิโลครับสำหรับ สายพันธุ์นี้ก็จะเป็นปลาสวายเผือกนะครับเพื่อนๆนะครับก็มาที่ ปลาบึกอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณร้อยเกือบสองร้อยโลนะครับตัวนี้ ก็เพื่อนๆถ้ามีเวลา พาลูกๆนะครับมาท่องเที่ยวนะครับที่ อุโมงค์น้ำจืดนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีประติมากรรม ในท้องน้ำมาให้เห็นด้วยนะครับ วันนี้ก็ชมเพลินๆนะครับ อี พี นี้ พาเพื่อนมาชมปลานะครับ ก็เป็น อุโมงค์ปลาน้ำจืดอีกแห่งหนึ่งที่ จัดนิทรรศการให้ ผู้ที่มาท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวหลายๆท่านได้มาเยี่ยมชมนะครับ ค่าบัตรผ่านประตูก็ไม่แพงนะครับ มีร้านค้าร้านขายอาหารพร้อมเบ็ดเสร็จนะครับ อุโมงค์ปลา จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
นี่มองไปนู่นนี่มองมอง ตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่มา นี่นี่ นี่ดูปลาที่น่ะ ดูปลาที่
โอ้ยมันขึ้นบันไดลูก เดี๋ยวมันลื่นนะ ข้าวหอม อ๋อมันขึ้นบันได
มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ เอาไปดูทางนู้นไป ดูทางนู้นไป นี่มองตรงนี้ลูก นี่
<laughs> สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นปลาบึกอีกตัวหนึ่งนะครับ จะถ่ายอีกมุมหนึ่งเป็นอุโมงค์เลยนะครับตัวนี้ ข้างล่างก็จะเป็นปราสาทนะครับ ปราสาทขอมนะครับ ซึ่งปลาก็จะแหวกว่าย อยู่บนท้องน้ำนะครับเปรียบเสมือนน้ำท่วม น้ำท่วมมา ที่พักอาศัยสมัยโบราณโบราณนะครับ คือเมือง เป็นเมืองเมืองหนึ่งนะครับใต้บาดาลนะครับจำลองภาพมาประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาชมก็ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ศิริ สามร้อยสิบห้า วัน และก็ทางเพจ Facebook นะครับเข้าไปติดตามกันได้นะครับ สิริพาไปนะครับ ตอนนี้เพื่อนก็มาชมบรรยากาศของปลา ใต้ท้องน้ำกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น ปลาสวายนะครับ ปลาสวายเผือกนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ ให้เพื่อนชมอย่างเต็มอิ่มนะครับ ก็สำหรับผมก็ มี สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆได้ชมกันใน อี พี นี้นะครับ อี พี ต่อไปก็ ให้เพื่อนๆติดตามรับชมนะครับว่าผมจะพาเพื่อนไปเที่ยวที่ไหนนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเพื่อนๆ